ภูมิใจที่สุด กบ เผยความในใจ หลังคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 11 กันยายน กบ สุวนันท์ ปุณณกันต์ ได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่อง อุ้มรักเกมลวง ของช่องวัน 31 นาฏราชครั้งที่ 12 ประจำปี 2563 และสามารถคว้ารางวัลดังกล่าวมาได้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของกบ สุวนันท์ เธอได้โพสต์ภาพขณะที่รับรางวัล พร้อมแคปชั่นว่า ความภูมิใจอีกครั้งในชีวิต ความที่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะได้รับรางวัลนี้ เลยทำให้ทั้งตกใจและดีใจมาก กบเริ่มต้นทำงานเรื่องนี้ด้วยความตื่นเต้นและสนุก สักพักเริ่มกังวลและกลัวในความเกรี้ยวกราดของยายเกี๊ยว สักพักเริ่มเครียดกับความยากของบท สักพักเริ่มปวดหัวปวดตาเมื่อฉากทั้งร้องไห้มาทั้งตอน สักพักเริ่มสดใสเมื่อหมอเจตเข้ามา และมีความสุขเมื่อคนชอบละครเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคะแนนที่ให้กบนะคะ ขอบคุณช่องวัน พี่บอย พี่ป้อน พี่ลักษณ์ ขอบคุณพี่เจี๊ยบ ขอบคุณแก้วฉัตรแก้ว ขอบคุณนักแสดงทุกท่านและทีมงานทุกคน และขอบคุณแฟนละครเรื่องนี้ทุกคนนะคะ #นาฏราชครั้งที่ 12 #นักแสดงหญิงนำยอดเยี่ยม